เรื่องของเกษตรทำเงินกันบ้างเดี๋ยวจะชวนไปรู้จักกับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงปลาซิวขายไอ้ปลาตัวเล็กๆปลาตัวน้อยๆแต่สร้างรายได้ไม่น้อยเลยนะครับ
จ้ะ จ้า
ไปติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรทำเงิน
อากาศร้อนๆได้ลงน้ำแช่ตัวคลายร้อนอย่างคุณพี่ก็คงเย็นสบายไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางแล้วเนี่ยนี่นี่คือการลงน้ำหาปลาซิวของชาวบ้านต่างหากล่ะครับแหม ตอนแรกผมก็คิดว่าลงเล่นน้ำคลายร้อนซะอีก ปลาตัวเล็กๆน้อยๆที่กำลังว่ายน้ำเหล่านี้นี่แหละครับที่น่าสนใจเพราะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่น้อยเลยนะครับ พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับการเลี้ยงปลาซิวขายที่นี่เลยครับบ้านน้องใหญ่หมู่ที่สิบสี่ตำบลสะตะเคียนอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาสระน้ำแห่งนี้เป็นของพี่จักริดแก้วพกาครับซึ่งพี่จักริดจะออกหาปลาเล็กปลาน้อยอย่างปลาซิวและปลากระดี่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็นำมาปล่อยลงสระน้ำของตนเองก็เลี้ยงรวมกับปลานิลและปลาตะเพียนไปเลยครับสิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงปรับสภาพพื้นที่ให้ปลาเล็กปลาน้อยด้วยการนำพืชน้ำลงในสระเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารและที่หลบภัยเพราะปลาเล็กปลาน้อยเหล่านี้จะกินอาหารเหลือจากปลานิลและปลาตะเพียนอยู่แล้วจึงทำให้พี่จักริดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมีแต่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วพี่จักริดก็ปล่อยให้ปลาเพาะขยายพันธุ์กันเองตามธรรมชาติด้วยเลยใช่ไหมครับ
เขาเกิดง่ายยังไงก็พันธุ์เขาเองธรรมชาติยังไงเขาก็อยู่ ง่ายๆกินง่ายคือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายกับปลาซิวนะครับแล้วก็มันอยู่กับพื้นที่ด้วยเนาะแล้วขยายพันธุ์เร็วมาก
มิน่าล่ะครับจับส่งขายสร้างรายได้เสริมได้ตลอดทั้งปีอย่างปลาซิวและปลากระดี่จากแหล่งน้ำธรรมชาติส่งขายเป็นประจำเพราะว่าเป็นปลาที่ได้รับความนิยมโดยราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทสามารถสร้างรายได้วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทขายได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ขายหมดเท่านั้นครับสระน้ำหลังบ้านจึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ